สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววนิดาเนตรดำดี ประธานชุมชนสถานีรถไฟ ก็วันนี้นะคะจะพาทุกท่านเนี่ยมาร่วมรับชมพืชผักสวนครัวนะคะ ซึ่งเราปลูกไว้เนี่ยเพื่อไว้ให้คนในชุมชนเนี่ยมารับประทานแล้วก็หลายหลายหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ที่เลือกได้ตามสะดวกว่าตามอัธยาศัยว่าทุกคนว่าจะชอบเหมาะสมกับสิ่งไหน
ครับ
ค่ะเชิญค่ะ
มีไว้แบ่งปันคนในชุมชนนะครับ
มีไว้แบ่งปันคนในชุมชนค่ะ
เก็บไปบริโภค เก็บไปรับประทาน
เก็บไว้บริโภค
หรือเอาไปทำพันธุ์
เก็บไว้ทำพันธุ์ได้หมดเลยค่ะพืชผักสวนครัวก็มีนะคะ
ครับ
แล้วก็ต้นไม้ใหญ่ก็มีต้นไม้ประดับหลายหลายหลายอย่างเนี่ยค่ะ
ครับครับ ครับครับ ขอบคุณครับ งั้นพาชมเลยครับ ครับผม
ค่ะเชิญค่ะ เชิญค่ะ
ครับผม อ่า อันนี้อยู่ในเขตชุมชนรถไฟนะครับ อ่า ได้จัดทำเป็นศูนย์ อ่า แบ่งปันนะฮะ มีทั้งพืช พืชผักผลไม้นะฮะ พืชผักสวนครัวก็มีแบบธรรมชาติก็มีนะฮะ ปลูกขึ้นก็มีนะครับ อ่า ทางด้านนี้มีมะพร้าวนะฮะ มีตำลึง มีกล้วยนะครับ นอกจากพืชผักสวนครัวแล้วนะฮะ เราก็ยังมีอ้อยนะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็น
มีอ้อยนี่ก็อ้อยอ้อยน้ำผึ้งค่ะ อ้อยน้ำผึ้ง
อ่า อ้อยน้ำผึ้งนะฮะ อ่า รสชาติดีหวานกรอบนะฮะ
หวานค่ะหวานค่ะ
ชันนุ่มนะครับ เคี้ยวง่าย บริหารฟันบริหารเหงือกนะครับ
ขนุนเนี่ยนะคะ ก็เป็นขนุนจำปานะคะ ซึ่งเจ้าของบ้านเนี่ยเขาจะปลูกไว้กินลูกนะคะ แล้วก็ใบเนี่ยก็จะไปทำพิธีมงคลนะคะอย่างนี้นะคะ แล้วก็ส่วนใบยอก็นะคะต้นยอใบก็จะไปทำห่อหมกนะคะ แล้วก็ลูกมันเนี่ยลูกมันเนี่ยก็เอาไปเป็นยาสมุนไพรนะคะนี้ดิฉันนางสาววนิดาเนตรดำดีประธานชุมชนสถานีรถไฟก็ขอจบการที่พาทุกท่านชมไว้แค่นี้ก่อนแล้วโอกาสหน้าถ้าทำสวนหรือทำสวนครัวพืชผักสวนครัวหรือผลไม้ต่างๆ ให้ดีกว่านี้ก็จะนำทุกท่านมารับชมใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ